วันนี้ช่องtatar buapradith พาทุกคนมาที่ MiaoLi นั่นเองค่ะทุกคนนี่เลยบรรยากาศดีมากๆนะคะ อันนี้คือ Old Mountain Light Rail ที่ MiaoLi นั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็น เหมือนรถไฟเนาะแล้วก็แต่ก่อนนะคะ เขาจะเป็นการปั่นเพื่อชมเมืองชมภูเขาของเขานะคะ แต่ตอนนี้เขาติดเป็นมอเตอร์ค่ะทุกคนถือว่าสะดวกมากๆนะคะ ถ้าเกิดใครมากับครอบครัวนะคะ ก็มาเที่ยวที่นี่ได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างไปดูกัน
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับต้าที่ช่องtatar buapradith นะคะ กับเที่ยว Feel Friend นะคะ วันนี้ต้าก็มาที่นี่ค่ะ MiaoLi นะคะ ทุกคนนี่เลยการที่เราขับ เป็นรถไฟอ่ะขับด้วยตัวเองนะคะ ทุกคนเขาก็จะมีการสอนอะไรต่างๆนะซึ่งตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะต้องไปแล้วนะคะ สายแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างบนเป็นยังไงนะคะ นี่ระหว่างทางนะคะ ก็จะมีรถไฟนะที่เดี๋ยวเราก็จะต้องขับเองนะคะ ซึ่งมันจะเป็นรถไฟ ที่คิดว่าตอนแรกอ่ะน่าจะเป็นแบบ ปั่นนะให้เราเที่ยว แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้ก็คือจะเป็นแบบมอเตอร์นะคะ ให้เราแบบบิดเร่งเครื่องไปอะไรเงี้ย ซึ่งข้างบนนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินขึ้นทางเขานี้ไปนะทุกคนเพื่อไปถึง station ของเขานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะสอนอบรมต่างๆใดๆว่าเราขับยังไงไปไหนอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะทุกคนเราก็จะต้องเดินขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ขึ้นไปด้านบนเลยนะคะ ก็จะเป็นที่ที่เป็นรางรถไฟนะ ซึ่งระหว่างทางนะคะเขาก็จะมีรางรถไฟด้วย นี่ เป็นรางรถไฟเลยนะ นี่เลยค่ะ เราก็จะต้องขึ้นไปนะคะ เพื่อขึ้นรถไฟนะ แล้วก็ไป station ต่างๆ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะ ต้องบอกก่อนนะทุกคนเมื่อกี้เขาก็จะอธิบายนะคะ เกี่ยวกับกฎในการใช้งานต่างๆนะคะ ในการขับใด ๆนะคะ หลังจากที่เขาอธิบายรายละเอียดตรงนี้เสร็จแล้วเราเดี๋ยวต้าแปะให้นะว่ามีกฎอะไรบ้าง เขาก็จะให้เรานะคะ รอต่อคิวเพื่อไปขับรถไฟกันแล้วทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ขับแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนตื่นเต้นมาก ใคร เราถึง station เราแล้วนะคะ นั่งเรียบร้อย นี่ปึ๊บ นี่ทุกคนตอนแรกอะคิดว่าจะต้องปั่นนะคะ แต่ว่าจริงๆไม่ต้องปั่น เลยนะคะ แล้วก็เราก็จะมีเข็มขัด นะคะนิรภัย เดี๋ยวเราก็จะต้อง ดึงเข็มขัดมา ปึ๊บ นี่ โอเคปึ๊บ แล้วก็นี่เหมือนขับรถเลย ล็อกพร้อมเรียบร้อย หลังจากขึ้นรถไฟมาแล้ว ขับยังไง อันนี้บิดขึ้นไปข้างหน้า อันนี้มีกุญแจนะเขาเสียบให้อยู่แล้ว แล้วเราก็บิดไปข้างหน้าปุ๊บมันจะขึ้นไฟที่หน้าจอ ตรงนั้นนะคะ แล้วก็หลังจากนั้น
บิดคันเร่งเหมือนมอเตอร์ไซค์
อันนี้คือคันเร่ง
อันนี้คันเร่ง
ใครขับมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วไม่น่ามีปัญหา บิดคันเร่งแล้วก็เบรก ซึ่งเบรกเนี่ยเรากดไม่ได้ระหว่างทาง
ใช่
ระหว่างทางจะไม่สามารถกดเบรกได้นะคะ จะสามารถกดเบรกได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องหยุดรถใน station ใด station หนึ่งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คือจะต้องสตาร์ทปุ๊บแล้วก็คอยผ่อนคันเร่ง แรงเบาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเรากับคันหน้านะคะ จะต้องมีระยะห่างกันประมาณ 3-4 คันประมาณนี้ เพื่อไม่ให้ชิดกันมากเกินไปนะคะ นี่แล้วก็แค่นี้เลย แล้วก็พอใกล้ถึง station เขาก็จะบอกแล้วว่าเออจะถึงแล้วนะข้างหน้าก็คือให้ กดเบรกตรงนี้นะคะ เบรกแบบมิดมือเลย
มิดมือ
มิดมือ
หลังจากเราออกตัวมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่ลี่หยุยทันนะคะ จะเป็นอ่างเก็บน้ำลี่หยุยทันนั่นเอง ซึ่งเขาจะมีความโด่งดังในเรื่องของน้ำทะเลสีมรกตด้วยค่ะทุกคนสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ในระหว่างที่เราเดินชมอยู่นะคะ ก็จะมีเป็นไกด์ประจำถิ่นค่ะ แนะนำเราในส่วนของสถานที่นี้นะคะ รวมไปถึงประวัติต่างๆค่ะ ซึ่งเขาก็จะอธิบายเป็นภาษาจีนทั้งหมดนะ ซึ่งถ้าเกิดใครไม่สามารถสื่อสารภาษาจีนได้ตรงนี้แนะนำให้มีล่ามมาด้วยนะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดใครสามารถที่จะสื่อสารภาษาจีนได้ต้องบอกเลยค่ะว่าเพลินมาก
นี่ก็มาแวะจุดแรกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะกลับไปที่รถไฟเนาะเพื่อไป station ถัดไปนะคะทุกคน ก็คือบรรยากาศที่เนี่ยคือดีมากนะคะ แล้วก็ขับตัวรถไฟนั้นไปเรื่อยๆนะทุกคนจนถึงทุกๆ station นะคะ ใช้เวลาประมาณ 45-50 นาทีประมาณนี้นะสำหรับรอบที่จะขับด้วยแล้วก็ลงไปใน station ต่างๆด้วยนะคะแต่ตอนนี้ขอตัวกลับไปที่รถไฟตัวเองก่อนนะ นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศด้านในนะคะ คือ สวยมาก คือเขาก็จะมีเป็นเหมือนไฟในอุโมงค์นะ อันนี้ก็จะเป็น station แรกที่เขาหยุดให้พวกเราลงนะคะ ก็สามารถที่จะถ่ายรูปได้นะคะ แล้วก็ข้างในนี้ก็จะเป็นรางรถไฟด้วยนะ สวยมากทุกคน เนี่ยคือเหมือน feel แบบ feel เหมือนอควาเรียมนะคะ
สำหรับ station นี้นะคะก็ถือว่าเพลินมากๆเลยค่ะทุกคนเพราะว่าเขาจะให้เราหยุดนะคะตัวรถไฟที่หน้าปากอุโมงค์ค่ะหลังจากนั้นให้เราเดินทางนะคะเข้าจากปากอุโมงค์มานะคะแล้วก็ทะลุจากอีกฝั่งหนึ่งค่ะเพื่อไปถึง ในส่วนของอ่างเก็บน้ำมรกตเมื่อสักครู่ที่เราดูกันไปเนาะตรงนี้ถือว่าเพลินมากๆเลยค่ะบอกเลยว่าถ้าได้มาเห็นของจริงนะคะคือสวยกว่าในกล้องเป็นล้านเท่าเลยค่ะทุกคนเพราะว่ามันดูเพลินมากเหมือนอควาเรียมจริงๆเลยค่ะสวยมาก
โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือกลับมาถึงรถไฟของเราแล้วนะคะ ซึ่งเขาก็จะหมุนหัวรถไฟเรากลับไปนะ ตอนที่เราขับมาก็คือหัวจะอยู่ทาง ไปอุโมงค์นะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็เอาหัวกลับมาแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องกลับไปทางเดิม แต่ว่าไป station อื่นแทนนะคะ อันนี้จะเป็น station แรกที่เราหยุดไว้เนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้อากาศดีมาก มีแดดอ่อนๆแต่มันไม่ร้อนเย็น อากาศเขาเย็นเย็นสบายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
สดชื่นมาก
สดชื่นมาก ซึ่งต้องบอกก่อนว่า รถไฟคันหนึ่งเนี่ยนั่งได้4คนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเรามากันเยอะเนี่ยเราก็สามารถขอเขาให้แบบเป็นรถไฟที่ติดกันได้อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนแบบ feel รถไฟจริงๆ แล้วไปต่อเลย
ในการเดินทางจากจุดเริ่มต้นนะคะ ไปจนถึง1 station เนี่ยใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีประมาณนี้นะคะ ทุกคนต้องบอกเลยว่ามันเพลินมากๆจริงๆ รวมไปถึงนะคะบรรยากาศของเขาก็คือสวยมากๆค่ะทุกคนเราสามารถเห็นชมเมืองเก่านะคะ เป็นเขาลูกเก่า รวมไปถึงช่องทางการเดินทางต่างๆนะคะ ที่สวยงามมากๆค่ะทุกคนนี่เป็นแค่ภาพจากในกล้องนะ แต่ว่าไปถึงตรงนั้นจริงๆค่ะ feel มันดีมากเพราะว่าอากาศก็ดีนะคะ แล้วเราก็ได้เหมือนกับสูดอากาศบริสุทธิ์นอกเมืองจริงๆอะค่ะทุกคนบอกเลยว่าที่นี่มาแล้วคือคุ้มมากๆเลยค่ะทุกคน
โอเคทุกคนถึง station ที่2เขาให้มาคือถั่ว น่าจะเป็น
ของดีของ
ของดีของ station นี้นะคะ <laughs> นี่ทุกคนก็คือทุกคนจะได้ลงหมดเลยนะคะ แล้วเขาก็จะบอกเวลาว่าแบบแต่ละ station เนี่ย
ให้มาช้อปปิ้ง
ต้องไปเจอกันอีกกี่โมงอะไรใดๆ ซึ่งอันนี้เป็นถั่ว
โอ้ดีดี โอ้ยหัวสีม่วงเด้อ
ว้าว ถั่วสีม่วง
หากินยากนะลูก
เม็ดสีม่วงอุ้ยหอมมาก
ว้าวมาก
ถั่วหอมมาก
ว้าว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 เอาชิมดิลูกเอาดิลูก
ขอชิมสักเม็ด
เหมือนงาเลยดู
ขอชิมสักเม็ดนึง เหมือนอะไรนะ
เหมือนงา โอ้ หวานด้วย
อร่อยมาก
ซื้อฝากได้เนี่ยถ้ามีอ่ะ สุดยอดที่ลงเลย
ทุกคนอร่อยมาก
ลุง
น่าจะเป็น
ของ
station ปลูกถั่ว
เขาแหละ หอม
เอาจริงๆเรามาที่นี่กันได้ไงก่อน
ไม่รู้
ก็คือ
งงมาก ไปหาที่
search ไป search มา
อยากหาที่แปลกใหม่
อยากหาที่แปลกใหม่ที่แบบเอ้ยจะไม่เคยมีใครมา หรือว่าอาจจะเคยมีคนมาแต่น้อยอะไรอย่างเงี้ย
ที่เช้าไปเย็นกลับได้อะไรแบบนี้
แล้วใกล้ไทเปก็คือเช้าไปเย็นกลับได้แบบไม่นานเกินไป อันนี้ก็คือจากไทเปก็คือใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง
อืม
ก็คือเราเช่ารถมานะคะ ก็คือมีคนขับเนาะเขาก็จะให้เรามาถึงที่นี่นะทุกคน แล้วก็เราอ่ะจะทำการจองไว้ก่อนนะคะ ในตัวของรถไฟที่เรา ขับกันเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวต้าจะบอกวิธีการจองอีกทีนึงนะคะ โอเคตอนนี้ขอดูก่อนว่าแถวนี้มีอะไรบ้างนะคะสำหรับ station นี้แต่ใดๆคือถั่ว
อร่อยมาก
อร่อยมาก สักร้านห่อกลับไป ร้านห่อนะคะ โอเคเจอกัน
ทิ้งเปลือกเลยได้ค่ะ
feel โอเค
那30，那30，嘿，
นี
来尿，
่
อ่ะ
เจเจ
嘿，
ไอเจเจ
哎， number one 的，我们春一色冰棒哈，分享分享，
เสียเสียเขาร้อนป่ะ
我刚好3支100块哈，来分享，来美女来，没有你拿10块，哎，你就刚好3支100，
อีไปไฟ โอเค เสียเสีย
好，谢谢哦，分享哈。
เสียเสีย โอเคทุกคนจะบอกว่าเราได้ของกินแล้วแล้วเป็นของโปรดทุกครั้งนะคะที่ไม่ว่าจะเจอร้านไหนต้าก็ต้องแวะซื้อนั่นก็คือไต้หวันเจงฉางหรือว่าไส้กรอกไต้หวันเนาะ อร่อยแล้วก็ยิ่งอากาศแบบเย็นๆอย่างเงี้ยต้องขอสักหน่อย
อันนี้น่าจะใช่
ในขอหนึ่งกรุบขอหนึ่งกรุบ
อ่า
ลุงก็คือแบบ
ใส่ไม้สุดฤทธิ์
เซลล์สุดๆก็คือไม้ละ35ไต้หวันดอลลาร์นะคะแล้วก็3ไม้ร้อย
ร้อนๆเลยเด้อ
เดี๋ยวขออนุญาตดึงยางแป๊บ โอเคค่ะทุกคน มา แม่เจ้าพ่อคุณทูลหัว อันนี้คือของโปรดของต้าเลยนะคะ เวลามาไต้หวันนะคือชอบมาก อือหือ
โหดังกรอบ
อร่อย
ตามแม่
อร่อย รู้สึกว่าแต่ละร้านอะ รสชาติอันเนี้ยเขาไม่ค่อยเหมือนกันอะ เหมือนมีรสชาติเฉพาะตัวหรือจริงๆเหมือนกันก็ไม่รู้แต่รู้สึกว่ากินทุกครั้งไม่เหมือนกันเลยสักครั้ง อร่อย
ตามแม่
และ station นี้ที่เรามาหยุดกันก็คือลองเทง Bridge นะคะ หรือว่าสะพานลองเทงนั่นเอง
แม่ไปกินส้มมาเนาะตรงนั้นโคตรอร่อย
ใช่ต้องบอกก่อนว่าถั่วเขาอร่อยมาก
โคตรอร่อย
เขาขายห่อละ100 5ห่อแถม2ห่อในราคา500 บาท แล้วก็ตอนนี้ล่าสุดก็คือมี2ร้าน พอเราลงจากรถไฟปุ๊บเขาก็จะเอาถั่วมาให้ชิม ซึ่ง รสชาติไม่เหมือนกันเลยอะ2ร้าน แล้วก็อร่อยทั้งคู่นะคะ เพราะมันหอมเหมือนงาคั่วเหมือนอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรากำลังจะไปอุดหนุนอีกร้านนึงนะ คือเขาจะวางอยู่ข้างกันตรงข้ามกันอะไรอย่างงี้ แต่ละ station อะก็คือประมาณ 20 นาทีประมาณนี้นะคะ ในการที่แบบ ลงไป เดินเดินซื้อของฝากกินนู่นกินนี่กินนั่นนะคะ แล้วก็ เมื่อกี้สรุปก็คือพวกตาได้ ถั่วมา 14 ถุง ภายในไม่ถึง 5 นาที เพราะมันอร่อยมาก มันมันด้วยเนาะ แล้วมันอร่อยอะ
กรอบอร่อย
รสชาติมันได้มันเลิศ
หวานนะมันหวาน
หลังจากจบ station ที่ 2 แล้วนะคะ เราก็กำลังจะเดินทางกลับไปที่ station ที่เราเดินทางมานะคะ ทุกคนต้องบอกเลยว่าการมาเที่ยว MiaoLi ครั้งนี้นะคะ คือคุ้มค่ามากๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ต้ามาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าครั้งแรกที่มาไต้หวันเราไม่ได้มาแวะที่นี่ แล้วก็ have no idea เกี่ยวกับที่นี่มาก่อนเลยนะคะ ทุกคนแต่ว่าที่นี่ก็คือเป็นที่ที่แปลกใหม่สำหรับต้ามากๆนะคะ แล้วก็ อยู่ในโซนนอกเมือง รู้สึกว่าได้สูดอากาศแบบเต็มปอดมากๆ รวมไปถึงอากาศณวันนั้นคืออากาศเย็นสบายนะคะ หายใจสะดวกมากๆ ที่สำคัญเลยคือเหมือนเป็นคน local นะคะ หรืออาจจะนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างเมืองนะคะ มาเที่ยวที่นี่กันมากกว่านะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่เหมาะเลยนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะมาไต้หวันนะคะกำลังมองหาที่นี่อยู่นะคะ แล้วก็ต้องการเป็นการมาเที่ยวแบบครอบครัวนะคะ แล้วก็ไม่เหนื่อยมาก เพราะว่าไม่ต้องปั่นเอง แนะนำที่นี่เลยค่ะ
ตอนนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน ก็กำลังจะเดินไปเขาจะมีแบบเป็นที่ขายรูปขายอะไรเนาะ สนุกมากวันนี้ สด
เป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะคะของทริปไต้หวันนะคะ ที่ต้าและครอบครัวได้มาเที่ยว MiaoLi ค่ะ คิดไว้เลยนะคะว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้กลับมาอีกนะคะ จะมาแน่นอนค่ะทุกคน เพราะว่ามันชิลแล้วก็ได้พักผ่อนแบบสุดๆนะคะ คุณแม่ก็คือชอบมากนะคะ วันนี้ต้าต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ต้าด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ